สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เหตุผลที่สำคัญที่สุดของผู้ที่ครองโสดก็คืออยากจะรับใช้พระเจ้าให้เต็มที่ ข้อ8ครับ พระคัมภีร์บอกว่าจะอยู่เหมือนข้าพเจ้าก็ดีอยู่ แต่ถ้าทนไม่ได้ ข้อ9บอกว่า ก็จงแต่งงานเสียเถิด พี่น้องครับ ถ้าเขายั้งใจไม่อยู่ ก็จงแต่งงานเสียเถิดเพราะว่าแต่งงานเสียก็ดีกว่ามีใจเร่าร้อนด้วยกามราคะ อันนี้คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้ให้ไว้ พี่น้องครับ หลายคนถามผมว่าทำไม แต่งงานเนี่ย นะครับไปคุยกันเองแล้วก็ไปอยู่กันไม่ได้หรือ นะฮะผมบอกว่า ไม่ควรเพราะอะไร หลายคนก็มาถามผมว่าอาจารย์ไปแต่งงานที่ โรงแรมได้ไหมนะครับ ไม่ต้องมีที่โบสถ์ได้ไหม นะผมก็บอกว่าถ้าเลือกได้ก็ควรจะเลือกในโบสถ์ดีกว่านะ ทำไมครับ เวลาที่เราประกอบพิธีแต่งงานในโบสถ์นี่นะครับ มีสัญญา7อย่างเกิดขึ้นครับพี่น้อง สัญญา7ฉบับเกิดขึ้น สัญญาแรกก็คือว่าขณะที่เขายืนอยู่บนธรรมาสน์นะครับ เขากำลังทำสัญญาฉบับแรกคือสัญญากับตัวเองว่าผมดิฉันจะรับผู้นี้เป็นภรรยา สัญญาตัวเองนะครับ นี่คือสัญญาฉบับแรกสัญญาฉบับที่สองก็คือว่าผมกำลังทำกับใครครับกับคู่สมรสของผม เพราะว่าพูดคำปฏิญาณต่อคู่สมรสนั่นคือสัญญาฉบับที่สอง สัญญาฉบับที่สามที่เกิดขึ้นคือเขากำลังทำสัญญากับผู้ประกอบพิธี ผู้ประกอบพิธีพูดคำหนึ่งนำคำหนึ่งนะครับเขาก็จะพูดต่อคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง นี่สัญญาฉบับที่3นะครับ สัญญาฉบับที่4เกิดขึ้นกับคู่สมรสทั้งสองเนี่ยกำลังทำกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติพี่น้องนะครับ สัญญาฉบับที่เท่าไหร่แล้วครับ5สัญญากับพระวรกายของพระคริสต์ก็คือคริสตจักร พี่น้องตรงนี้ผมขออนุญาตเน้นนิดหนึ่งครับ เวลาที่เรามาร่วมพิธีแต่งงานนะครับ ไม่ใช่เรามาร่วม แค่คนดู แต่ว่าเราเป็นคู่สัญญาที่เกิดขึ้นอยู่ในสัญญาฉบับนั้นด้วย พูดง่ายๆคือว่าสมมติว่าผมแต่งงานกับภรรยาเนี่ยเมื่อมีวันดีคืนดีนะครับผมไปเดินกับผู้หญิงอื่นและมีแนวโน้มว่าจะผิดประเวณีด้วย พี่น้องที่เข้ามาในงานแต่งงานของผมเป็นสักขีพยานนะครับอยู่เฉยๆได้ไหมครับ ไม่ได้ อยู่เฉยไม่ได้ครับ นะจะต้องดูแลคนสองคนเนี่ย ดูแลคู่สมรสเนี่ยดูแลคู่บ่าวสาวคู่สามีภรรยาคู่เนี่ยนะครับเพราะว่าเราอยู่ใน พิธีด้วย งั้นคือฉบับที่อะไหรแล้วครับ5ฉบับที่6ครับเกิดขึ้นก็คือ ตามกฎหมาย นะครับมีสักขีพยานมีพิธีกรรมต่างๆมันเกิดขึ้นตามกฎหมาย นะครับในหลายๆพิธีนั้นเขาจะต้องมี เขาเรียกนะฮะใบสำคัญการสมรส จดทะเบียนที่เขตนะครับมาแสดงด้วย และสัญญาฉบับสุดท้ายพี่น้องลองเดาสิครับว่าเป็นสัญญากับใครครับ สัญญากับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นมีสัญญาเกิดขึ้น7ฉบับด้วยกันหรือทำสัญญาอยู่7เรื่องด้วยกัน นะครับซึ่งหลายๆคนมองข้ามไป นี่คือความมีเกียรติ ประการสุดท้ายครับ ในเช้าวันนี้เป็นเรื่องของความสวยงาม พระคัมภีร์ได้กล่าวนะครับบอกว่าข้าพเจ้าขอกล่าวแก่คนอื่นนอกจากนี้ว่า ถ้าพี่น้องคนใดมีภรรยาที่ไม่เชื่อในพระคริสต์ นาง ก็พอใจที่จะอยู่กับสามีสามีก็ไม่ควรหย่านาง ตรงนี้นะครับ อ่านต่อนะครับถ้าหญิงคนใดที่มีสามีที่ไม่เชื่อในพระคริสต์และสามีพอใจที่จะอยู่กับนางนางก็ไม่ควรหย่าสามีนั้นเลย เวลาที่น้องฟังพระวจนะพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์นั้นมีเหตุผลมีที่มาที่ไปและมีประโยชน์ หลายคนบอกว่าผมแก่แล้วฉันแก่แล้วจะรู้เรื่องนี้ไปทำไมพี่น้องครับรู้ได้ครับและมีประโยชน์ด้วยในการแนะนำลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้น เรื่องเพศนั้นเป็นเรื่องของความสวยงามถ้าอยู่ในกรอบแห่งพระวจนะของพระเจ้าสวยงามเรื่องอะไรครับ เวลาที่เรากล่าวคำปฏิญาณนะครับ ภาษาอังกฤษว่า จนกว่าแปลว่านะจนกว่าความตายจะแยกเราทั้งสองออกจากกันพี่น้องจำได้ไหมครับพี่น้องที่แต่งงานในโบสถ์นะ เวลาที่ผู้ประกอบพิธีศาสนาจารย์ประกอบพิธีให้เนี่ยครับ จบด้วยประโยคสุดท้ายว่าจนกว่าความตายจะแยกเราทั้งสองออกจากกันท่านจำได้ไหมครับ นั่นคือความสวยงามของ เพศ นั่นเป็นความสวยงามของความสัมพันธ์ นั่นเป็นความสวยงามของครอบครัวครับ อาจารย์เปาโลกล่าวย้ำชัดเจนครับไม่อนุญาตให้หย่าร้างกัน นอกจากอีกฝ่ายหนึ่งจะมีชู้แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นค่านิยมตะวันตกเดี๋ยวนี้นะนิยมการอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องแต่งงานกัน และเพื่อที่จะดูว่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่งดูว่าจะอยู่กับคนนี้ได้หรือเปล่า หลายวันก่อนนะครับได้มีโอกาสนั่งรับประทานอาหารกับน้องคนหนึ่งมาจากสหรัฐ เขายังเป็นนักเรียนอยู่ครับ ก็ถามว่าเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ดีครับแต่ว่าครอบครัวเพื่อนๆไม่ค่อยดีถามต่อไปครับว่าทำไมครอบครัวเพื่อนไม่ค่อยดีเพราะว่าครอบครัวเพื่อนเนี่ยเป็นพ่อ เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวคืออะไรครับก็คือว่าครอบครัวเขาเนี่ยมันแตกแยกกันพ่อหย่าร้างกับแม่แม่หย่าร้างกับพ่อสามีหย่าร้างกับภรรยาภรรยาหย่าร้างกับสามี นั่นคือสิ่งที่เป็นค่านิยมตะวันตกที่เกิดขึ้น นะครับ ไม่เป็นไร ฉันมีรายได้ฉันเลี้ยงตัวเองได้ รัฐสวัสดิการก็ดีไปโรงเรียนก็ไม่ต้องเสียเงิน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมตะวันตกแต่ถามว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่แน่นอน ด้วยเหตุนี้ครับความสัมพันธ์การเป็นภรรยาสามีนั้นเกิดขึ้น เมื่อสวมแหวนเมื่อกล่าวคำปฏิญาณเพราะฉะนั้นการมีความสัมพันธ์ทางเพศนั้นก็เกิดขึ้นจะต้องหลังการแต่งงานพระเจ้าได้กล่าวตรงไปตรงมาชัดเจนมากครับเพราะฉะนั้น การอยู่กันก่อนแต่งงานนั้นจึงเป็นเรื่องที่ผิดพระวจนะของพระเจ้า เราควรที่จะเลือกคนที่เรารักและทำความตกลงกันว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เมื่อแต่งงานแล้วเราจะอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต และให้เตียงสมรสของเราปราศจากซึ่งชั่วร้ายนั่นหมายความว่าเวลาที่ เราจะแต่งงานก่อนแต่งงานนั้นเรามีความสัมพันธ์ทางเพศไม่ได้เลย อาจารย์เปาโล ยกกรณีว่าใครที่แต่งงานแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อพระเจ้านะครับ ก็อย่าไปไล่เขานะ ในสมัยก่อนนั้นคนยิวนะครับรับไม่ได้เรื่องนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าในบทบัญญัติโมเสสและการประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยคนยิวเขาต้องสละ สามีหรือภรรยานะครับส่วนใหญ่เป็นภรรยาครับที่เป็นคนต่างชาติให้เขากลับบ้านไป เลย นะครับนั่นคือการสละความเป็นสามีภรรยากัน แต่พระคัมภีร์ใหม่นั้นเป็นยุคพระคุณพระคัมภีร์ใหม่ไม่ได้สอนว่าถ้าคนที่ไม่เชื่อนะครับจะต้องสละไปไม่ใช่ครับแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าหญิงคนใดนะครับหรือพี่น้องคนใดมีภรรยาที่ไม่เชื่อนางพอใจที่อยู่กับสามีสามีก็ไม่ควรหย่า อ่านต่อไปครับถ้าหญิงคนใดมีสามีที่ไม่เชื่อ และสามีอยากจะอยู่กับนางนางก็ไม่ควรหย่าสามีเพราะเหตุที่ว่าเชื่อไม่เหมือนกันอันนี้หมายว่า <coughs> แต่งงานแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ความสวยงามอยู่ที่ไหนครับความสวยงามนี่อยู่ที่นอกจากความสัมพันธ์จนวันตายแล้วนะครับความสวยงามนี่อยู่ที่เรื่องของการยอมรับซึ่งกันและกัน นะครับ แต่พระคัมภีร์พูดชัดครับว่า หากว่า สามีเป็นคริสเตียนภรรยาไม่เป็นลูกเกิดมา เป็นผู้บริสุทธิ์ คำถามก็คือว่าลูกเกิดมาแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ยังไง เรากลับไปดูคนยิวนี่เราก็เข้าใจ นางรูธครับ พี่น้องจากนางรูธไหมครับนางรูธเนี่ยเป็นหญิงต่างชาติแต่งงานกับผู้ชายชาวยิว แต่นางรูธเนี่ยได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ผ่านทางชีวิตของใครครับผ่านทางชีวิตของสามีและสามีตายก็ผ่านทางชีวิตของคุณแม่สามีนางนาโอมีนั่นเอง นางนาโอมีนั้นได้สำแดงถึงความรักของผู้ที่เป็นแม่ สามีกับลูกสะใภ้ นะครับแล้วสองคนเนี่ยนะครับผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ย เชื่อมโยงกันความเชื่อนั้นหรือความบริสุทธิ์นั้นถ่ายทอด จากข้างบนสู่ข้างล่างลูกสะใภ้ก็กลายเป็นลูกสาว ในเดียวกันครับลูกสะใภ้ก็กลายเป็นลูกของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เองนะครับ นี่เป็นที่มาของพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าภรรยานั้นรับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยสามีและลูกของเขาก็บริสุทธิ์แล้ว พังนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขครับคือว่าต้องปฏิบัติ ตามกฎของพระเจ้า นั่นคือรับความรักจากพระเจ้า รับความบริสุทธิ์ของพระเจ้า รับหลักการของพระเจ้า พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความสวยงาม ความสวยงามอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือความสวยงามแห่งการยกโทษและให้อภัยนั่นหมายความว่าพระคัมภีร์กล่าวนะครับบอกว่าอย่างไรก็ตามองค์ผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานฐานะแก่แต่ละคนอย่างไรเมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกให้เขามาแล้วก็ให้เขาดำรงอยู่ในฐานะนั้นข้าพเจ้าขอสั่งให้คริสตจักรทั้งหมดทำตามดังนั้น พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่าอาจารย์เปาโลนั้นสั่งให้คริสตจักรโครินธ์เท่านั้นนะครับแต่ที่นี่บอกชัดเจนครับบอกว่าสั่งให้คริสตจักรทั้งหมดทำตามดังนั้นนั่นคือความสวยงามแห่งการยกโทษและให้อภัย พี่น้องครับก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้านะครับ หลายๆท่าน นะครับก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดไป แต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งโอกาสที่สอง พระเจ้าของเราเนี่ยได้ให้อภัยเสมอ อาจจะมีการผ่านหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตในเรื่องของครอบครัวแต่เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้า ความสวยงามแห่งการยกโทษและให้อภัยในเรื่องเพศนี้เกิดขึ้นครับ ถ้าก่อนมาเชื่อพระเจ้าอยู่ในสถานะเช่นไรพระคัมภีร์บอกว่าก็ให้ดำเนินอยู่อย่างนั้น แต่ว่าเราจะต้องเริ่มต้นใหม่และรักษาชีวิตให้ดี พี่น้องครับ สุดท้ายนะครับผมอยากจะให้ท่านได้ดู ในเสาหลักนี้ครับ มีเสาหลักอยู่6เสาหลักด้วยกันในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่7ตั้งแต่ข้อที่17จนถึงข้อที่24อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงคู่สมรส อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงคนที่ ไม่ได้สมรสอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึง ความเป็นม่าย อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงการแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงการครองโสดและอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงการเป็นพ่อเป็นแม่การดูแลคน ทั้ง6อย่างนี้ครับอยู่ในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่7ทั้งสิ้นครับหลายๆท่านอาจจะแต่งงานไปแล้วนะครับหลายๆท่านยังครองโสดอยู่ นะครับมีจุดหมายปลายทางอะไรบ้างที่เกิดขึ้นที่เป็นการทรงนำของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระองค์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจึงอยากจะให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเพศศึกษาแบบพระคัมภีร์หรือเพศศึกษาแบบพระเจ้านั้น นะครับมีความบริสุทธิ์เป็นประการแรก นะครับประการที่สองครับมีอะไรครับ ทบทวน 1มีความบริสุทธิ์เป็นประการแรก ที่สองนั้นก็คือมีเกียรติ นะครับและที่สามก็คือ มีความสวยงาม เพราะฉะนั้นพระเจ้านั้นสร้างอาดัมเอวา นะครับมีความบริสุทธิ์ พระเจ้าสร้างอาดัมเอวาพระเจ้าสร้างครอบครัวมีเกียรติ พระเจ้าสร้างอาดัมเอวาพระเจ้าสร้างครอบครัวก็มีความสวยงาม เพราะฉะนั้นเรื่องเพศที่อยู่ในกรอบของพระเจ้านั้นล้วนแต่มีความสวยงามมีความบริสุทธิ์และมีเกียรติทั้งสิ้น ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะ เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าและสืบทอดส่งต่อพระวจนะของพระเจ้าไปถึงลูกหลานของเราเพื่อลูกหลานของเรานั้นจะเป็นพงศ์พันธุ์แห่งความบริสุทธิ์เป็นพงศ์พันธุ์แห่ง เกียรติและศักดิ์ศรีเป็นพงศ์พันธุ์แห่งความสวยงามเพื่อถวายพระเจ้าอาเมน
ครับจบไปแล้วนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ทำให้พวกข้าพเจ้าหลายได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพเจ้าหลายในวันนี้การรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ฉันขอสัญญากับเธอ สัญญาที่ไม่เปลี่ยนแปลง รักฉันที่มีให้เธอจากนี้ฉันขอมีเธอผู้เดียว ฉันเองจะคอยอดทน ยากที่มีจนไม่ทิ้งกัน ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อ รัก สองเรายังยืนต่อไป ผ่านวัน ผ่านฤดู ฉันจะอยู่ตรงนี้ ถนอมรักของเรา ไม่ให้บุบสลาย อธิษฐาน ให้พระองค์ คอยสอนให้เราได้เข้าใจ ให้สองเราชิดใกล้ ผูกพันในรักพระเยซู ฉันเองจะคอยอดทน ยากดีมีจนไม่ทิ้งกัน ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อ รัก สองเรายังยืนต่อไป ผ่านวัน ผ่านฤดู ฉันจะอยู่ตรงนี้ ถนอมรักของเรา ไม่ให้บุบ สลาย อธิษฐาน ให้พระองค์ คอยสอนให้เราได้เข้าใจ ให้สองเราชิดใกล้ ผูกพันในรักพระเยซู ฉันเองจะคอยอดทน ยากดีมีจนไม่ทิ้งกัน ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อ รัก สองเรายังยืนต่อไป ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรัก สองเรายังยืนต่อไป